ด่วนค่ะ กองทัพยกระดับประกาศปกป้องกำลังพล หลังเหยียบระเบิดอีกหนึ่ง สั่งเตรียมพร้อมรบค่ะ สถานการณ์ชายแดนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งค่ะ เมื่อเพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสรายงานนะคะว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดบนเนิน สามห้าศูนย์ อีกหนึ่งนาย โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ได้เกิดเหตุพลทหารอดิศรป้อมกลาง สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม เหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ปราสาทตาควาย เบื้องต้นได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาท่อนล่างขาด หน่วยในพื้นที่ค่ะ ได้เข้าดำเนินการช่วยเหลือ และส่งเพื่อรับการรักษาแล้ว รายละเอียดอื่นๆจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะ แม่ทัพภาคที่สอง ได้ประชุม อาร์ บี ซี กับเขมร จนได้ข้อสรุป สิบเอ็ด ข้อ ห้ามวางกำลังพลเพิ่ม และห้ามมีการยั่วยุกันเกิดขึ้น ทั้งสองประเทศ ซึ่งทางด้านพลโทบุญสินพาดกลาง ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพิ่มเติมว่า ไทยยืนยันว่าใช้สันติวิธี เราปฏิบัติตามหลักสากลทุกอย่าง จากเบาไปหาหนัก และประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเผด็จการ ทุกอย่างมีกฎหมายของนานาชาติค่ะ ส่วนคาดหวังหรือไม่ว่าในที่ประชุม เจ บี ซี นะคะ จะรับเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แม่ทัพภาคที่สองคิดว่าคาดหวังได้ เพราะว่าเป็นเรื่องสากล ถ้าเขาปฏิเสธก็จะเสียหายต่อประเทศเขา เพราะว่าเขาอยู่ในภาคีอนุสัญญาออตตาวาอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธซึ่งสิ่งที่กัมพูชาไม่ยอมรับ เพราะว่าจะมีความผิดเสียเอง แต่เราก็เก็บหลักฐานแล้วก็รายงานกระทรวงการต่างประเทศได้รายงานไปหมดแล้วค่ะ และเมื่อถามว่าในที่ประชุม อาร์ บี ซี กัมพูชาถามถึง สิบแปด เฉลยศึกหรือไม่ แม่ทัพภาคที่สองนะคะ กล่าวบอกว่ากัมพูชาแจ้งว่าขอให้รีบส่งตัว อยากให้ปล่อยตัวให้เร็วเพราะว่าจะมีงานประเพณี แต่เราก็ได้ย้ำไปแล้วว่าเราได้ปฏิบัติตามหลักสากลและดูแลดี เมื่อถึงเวลาหน่วยเหนือก็จะพิจารณาตามขั้นตอนไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชม เมื่อทหารไทยเราได้เหยียบกับระเบิดอีกครั้งค่ะ หลังแม่ทัพภาคที่สองยื่นคำขาดไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น ว่าเขมรห้ามวางทุ่นระเบิดเพิ่ม และถ้าหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นอีก พร้อมไฟเขียวให้กองทัพฝั่งไทยยิงเขมรได้ทันทีต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะว่าสถานการณ์ในค่ำคืนนี้จะถูกยกระดับตึงเครียดมากน้อยเพียงใดค่ะ